โลกของคนเผาผี อาชีพสัปเหร่อ ไม่รักทำไม่ได้ ความตาย เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น เมื่อมีการตายเกิดขึ้น ก็ต้องมาคู่กับพิธีกรรม และทุกขั้นตอนของพิธีกรรมนี้ ก็ต้องผ่าน มือของผู้ที่ได้ชื่อว่า สัปเหร่อ ที่พึ่งสุดท้ายของผู้วายชน อาชีพสัปเหร่อ ว่ากันว่ามีมานานตั้งแต่พุทธกาล ที่ได้จารึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ คำว่าสัปเหร่อ อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างช้านาน เนื่องจากความตายกับมนุษย์เป็นของคู่กัน ดังคำโบราณที่ว่า เกิด แก่ เจ็บ ตาย ท่านทราบหรือไม่ว่า อาชีพสัปเหร่อมีการสืบทอดตำแหน่ง หรือว่าต้องมีการถ่ายทอดวิชาความรู้จากสัปเหร่อรุ่นก่อนๆ เรียกว่า พิธีประสิทธิเม ซึ่งจะต้องเรียนรู้วิธีการเบิกโลง วิธีการมัดตราสังให้ศพ และเวทมนต์คาถาต่างๆ หน้าที่ของสัปเหร่อ เริ่มตั้งแต่การนำศพเข้าวัด จัดเตรียมเมรุเผาศพ กว่าเถ้ากระดูกของศพที่เผาก่อนหน้านี้ เพื่อไม่ให้ปะปนกับศพ ที่กำลังจะเผา จากนั้น ทำพิธีขอซื้อที่จากเทวดาเจ้าที่ ชื่อตากะลี ยายกะลา ก่อนทำการเผาสัปเหร่อ จะเปิดโลงตัดด้ายที่มัดมือมัดเท้าศพ แล้วล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าว เพราะมีความเชื่อกันว่า น้ำมะพร้าว เป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน เป็นน้ำที่สะอาดกว่าน้ำธรรมดา จึงนำมาล้างหน้าศพ เพื่อล้างเอาสิ่งสกปรกโสโครกอกุศลกรรมให้หมดสิ้น ทำให้ผู้ตายเกิดความผ่องใส และจิตใจ มีความสงบ สามารถเดินทางไปยังภพหน้า ได้อย่างปกติสุข เมื่อญาติผู้ตายช่วยกันเคลื่อนศพไปสู่เมรุ สัปเหร่อ ก็ดำเนินการเผาตามขั้นตอน ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง หลังจากนั้น ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการเก็บอัฐิ หรือที่เรียกว่าการแปรธาตุ สัปเหร่อ จะนำเอากระดูกมาเรียงเป็นรูปเป็นร่าง หันหน้าทางทิศตะวันตก ในสมัยก่อน จะมีพิธีการสามหาบ ซึ่งเป็นพิธีการโบราณ โดยทำหาบสามหาบ มีข้าวของคล้ายกับทำสังฆทาน เสร็จแล้ว ก็จะหันอัฐิ ไปทิศตะวันออก มีพระหนึ่งรูปสวดทำพิธี บางคนเอาอัฐิไปลอยอังคาร บางคนเอากลับบ้าน ก็มีความเชื่อว่า ควรจะปฏิบัติดังนี้ คือการหันรูปคนตาย เข้าหน้าคนถือ ระหว่างทาง ห้ามพูดกับใคร กลับให้ถึงบ้าน ก่อนเข้าบ้าน ก็ให้คนไปไหว้พระขอเจ้าที่เจ้าทาง ให้ดวงวิญญาณญาติเข้าบ้าน อาชีพสัปเหร่อ เป็นงานบริการที่หนักและเหนื่อย เป็นงานที่มีวิธีปฏิบัติเฉพาะทาง ฉะนั้น วิธีการและขั้นตอนต่างๆ ต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีคาถาพิเศษ สำหรับใช้ในพิธีกรรม และใช้ป้องกันตัว หรือสยบวิญญาณร้าย ฉะนั้น สัปเหร่อ จึงเป็นบุคคลที่จำเป็น และมีบทบาทสำคัญยิ่งในการทำพิธีศพ การตราสัง หมายความว่าการมัดศพ หรือว่าการผูกศพ ให้เป็นเปลาะๆด้วยด้ายดิบ คำว่าสัง ในตราสังนั้น สันนิษฐานว่า มาจากคำว่าสังขาร สัปเหร่อ ที่จะทำพิธีนี้ได้ จะต้องเข้ารับการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ และทำพิธีครอบครูเสียก่อน จึงจะกระทำพิธีมัตราสังได้ เมื่อมีคนตาย จะเริ่มพิธีด้วย การอาบน้ำศพ และแต่งตั้งศพ เสร็จแล้วก่อนนำศพใส่โลง ต้องทำพิธีมัตราสัง ด้วยสายสิญจน์ นิยมมัดเป็นสามเปราะคือที่คอ ข้อมือและที่เท้า เมื่อสัปเหร่อ นำบ่วงคล้องที่คอ จะท่องคาถา ปุตโตคิว หมายถึง ลูกเป็นห่วงผูกคอนับเป็นห่วงที่หนึ่ง โยงด้ายมากลางลำตัว ทำเป็นห่วงผูกนิ้วหัวแม่มือทั้งสองของผู้ตาย ให้มืออยู่ในลักษณะของท่าพนม โดยที่จะมีดอกไม้ธูปเทียนใส่ไว้ในมือ แล้วจึงรวบผูกมือเอาไว้ ที่กลางหน้าอก พร้อมท่องคาถา ธนะหตุเถ หมายถึง ทรัพย์นับเป็นห่วงผูกมือนับเป็นห่วงที่สอง สุดท้ายโยงด้ายมาที่ปลายเท้า ทำเป็นบ่วงผูกนิ้วหัวแม่เท้า และข้อเท้าทั้งสองข้างให้ติดกัน พร้อมท่องคาถา ภริยาปาเท หมายถึง ภรรยานั้นนับเป็นห่วงผูกเท้าเป็นห่วงที่สาม ปริศนาธรรมสาม บ่วงนี้นับเป็นสิ่งที่ผูกรั้งทุกชีวิต ให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร หากท่านต้องการหลุดพ้น จะต้องละทั้งสามบ่วงให้ได้เสียก่อน เมื่อตราสังเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงนำผ้าขาวมาห่อร่างอีกสองรอบ โดยที่นำชายผ้าที่เหลือ เก็บเป็นปมก้นหอย ไว้ด้านหลังศีรษะ แล้วนำด้ายดิบขนาดนิ้วหัวแม่มือมามัด ไว้เป็นช่วงๆให้แน่น จำนวน5ช่วง ซึ่งจะสอดคล้องกับปริศนาทางธรรม หมายถึง นิวรณ์ห้า อันประกอบไปด้วย 1. กามฉันทะ 2. ความพยาบาท 3. ความง่วงเหงาหาวนอน 4. ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ 5. ความลังเลใจ ทั้งห้าประการนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ขัดขวาง ไม่ให้บรรลุซึ่งความดี และเป็นอุปสรรคข้อใหญ่ ที่ทำให้หลายท่าน ล้มเลิกความตั้งใจ ในการปฏิบัติธรรมไปเลยก็เป็นได้ ความจริงแล้ว เหตุผลที่ต้องมัดตราสังนั้น ก็เนื่องมาจากว่า ในสมัยก่อนนั้น ไม่มีฟอร์มาลีน ที่จะช่วยรักษาสภาพศพอย่างในปัจจุบัน เมื่อมีคนเสียชีวิต จึงต้องมีการมัดศพให้แน่น เพราะหลังจากที่เสียชีวิตไปหลายวันแล้ว ร่างกายก็จะพองขึ้น หรือ ที่เรียกกันว่า เกิดการบวมอืดขึ้น จึงต้องมัดศพให้ดี เพื่อไม่ให้ร่างกายนั้นพอง จนดันโลงปริแตกออก ภายในโลงศพสมัยก่อน จะบุด้วยผ้า ไว้สำหรับคอยซับน้ำเหลือง ที่ขับออกมาจากร่างกาย ส่วนการที่ต้องปล่อยให้เชือกลากยาวออกมาที่นอกโลง ก็เพื่อไว้สำหรับ ให้พระ ทำพิธีบังสุกุล บุญกุศลทั้งหลาย จะได้ติดตัวไปยังโลกหน้า ซึ่งการที่นิมนต์พระภิกษุสงฆ์สำหรับจูงหน้าศพนั้น ยังเป็นการเตือนคนเป็นว่า ยามมีชีวิตอยู่ จงใช้ชีวิตตามหลักธรรม คำสั่งสอน แล้วชีวิตที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรม จะส่งผลให้มีธรรมะคุณธรรม จริยธรรมอยู่ในใจ พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในชีวิต สุดท้ายนี้ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ขอให้เป็นอาชีพสุจริต และขยันมุ่งมั่น มั่นทำงาน พอใจในงานที่ทำ แค่นี้ ชีวิตก็มีความสุขแล้ว แต่หากยังคิดว่าต้องได้งานดี เลือกงาน หรือรังเกียจในงานที่ทำ ชีวิต ก็ไม่ต้องมาทำมาหากินกันแล้ว สาธุ